งามพิลาสกัลยาภูษาไทย ชุดที่เจ้าคุณพระสวมใส่ในโอกาสโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณเขาหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นผ้าที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งมอบให้แด่เจ้าคุณพระสินีนาฏคือผ้าทอยกดอกลายสี่ทิศตัดเย็บจากผ้าทอของศูนย์ผ้าทอเขาเต่าโครงการพระราชดำริในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระพันปีหลวงซึ่งส่งเสริมอาชีพไว้ให้แก่ประชาชนหมู่บ้านเขาเต่าผ้าเขาเต่าเป็นผ้าฝ้าย 100% ทอมือสวยงามตัดเย็บแล้วจะเป็นเหมือนผ้าไหมมีทั้งผ้าพื้นผ้าทอยกดอกผ้าทอลายและผ้านุ่งจะมีทั้งยกดอกผ้าพื้นมีลายเชิงเป็นผ้าเมอร์ซิไลท์ที่มีความมันวาวคล้ายผ้าไหมและมีสีสวยงามมากทุกสีเจ้าคุณพระได้ปักลายเสื้อและต่อผ้าเชิงผ้านุ่งแล้วปักลายได้สวยงามและได้นำดอกเกตซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาประดับผมเมื่อตามเสด็จที่ไหนก็ใส่ชุดที่ใช้ผ้าพื้นที่ถิ่นของที่นั้น เมื่อครั้งล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จหัวหินสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งเสริมให้ชาวบ้านได้รู้จักกับป่านศรนารายณ์และการสร้างผลิตภัณฑ์จากป่านศรนารายณ์ด้วยเช่นกันจนทำให้กลายเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงประจำจังหวัดนับจากปีพุทธศักราช 2508 เป็นต้นมาลูกหลานในหมู่บ้านเขาเต่าจึงได้ประกอบอาชีพทอผ้าเรื่อยมาโครงการนี้จึงนับเป็นโครงการในพระราชกรณียกิจที่ส่งเสริมงานหัตถกรรมให้กับชาวบ้านเป็นแห่งแรกที่สมเด็จพระพันปีทรงริเริ่มขึ้น ปัจจุบันกลุ่มทอผ้าเขาเต่าได้รับการเรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่ากลุ่มสตรีทอผ้าบ้านเขาเต่าในโครงการพระราชดำริมีผลงานการทอผ้าประเภทผ้าฝ้ายเป็นสินค้าหลักลวดลายเอกลักษณ์ที่บ่งว่า งานทอผ้านั้นมาจากหมู่บ้านเขาเต่าก็คือลายเต่าซึ่งเป็นเอกลักษณ์งานทอของที่นี่นอกจากนี้ก็ยังมีลวดลายอื่นๆอาทิลายบานชื่นลายดาหลาและลายแก้วสุวรรณสารซึ่งจัดเป็นกลุ่มงานทอยกดอกที่เพิ่มมูลค่าได้มากที่สุดไม่เพียงแต่ผ้าทอยกดอกเท่านั้นแต่ทางกลุ่มสตรีผ้าทอบ้านเขาเต่ายังมีผลิตภัณฑ์ผ้าทออื่นๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นผ้าขาวม้าผ้าทอสีพื้นซึ่งจำหน่ายเป็นเมตรมีทั้งแบบลวดลายและแบบสีพื้นเป็นต้นกลุ่มผลิตภัณฑ์งานผ้าทอของที่นี่เน้นคุณภาพผ้าฝ้ายที่คัดสรรมาเป็นเนื้อผ้าที่มีคุณภาพจนได้รับการคัดสรรเป็นสินค้าประจำจังหวัดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรู้จักดีผลิตภัณฑ์ผ้าทอจากบ้านเขาเต่ายังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาการทอมาโดยตลอดมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการทอทำให้ผลิตภัณฑ์ผ้าทอของที่นี่สวมใส่สบายหน้าร้อนก็ใส่ได้และในช่วงฤดูหนาวก็ใส่สบายเนื้อสัมผัสนุ่มอีกทั้งใยผ้ายังช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายได้อีกด้วยกลุ่มทอผ้าบ้านเขาเต่าปัจจุบันยังเปิดเป็นศูนย์ข้อมูลในการให้ความรู้ด้านการทอผ้าเนื่องในพระราชดำริแก่ผู้สนใจนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปอีกด้วย หากท่านใดสนใจอยากเรียนรู้งานผ้าฝ้ายทอมือคุณภาพเยี่ยมที่มาจากน้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี สามารถแวะไปเที่ยวชม หรือสอบถามกับศูนย์ได้ที่คุณหน่อยหมายเลขโทรศัพท์ 0897432559 หรืออยากเข้าไปนั่งฟังความรู้ดีๆเกี่ยวกับผ้าทอ บ้านเขาเต่าทางศูนย์จะเปิดอบรมให้แก่ผู้สนใจและเยาวชนโรงเรียนบ้านเขาเต่าเป็นประจำ กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านเขาเต่า จึงเป็นกลุ่มชาวบ้านอีกกลุ่มที่โชคดีที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อาชีพทอผ้าของพวกเขาคืออาชีพพระราชทานที่สร้างความยั่งยืนทั้งความเป็นอยู่และความสุขทางใจที่หาที่ใดเปรียบไม่ได้อีก อีกทั้งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความเจริญให้กับเมืองหัวหินในเวลาต่อมา ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากเพจคุณจันเจ้าอัครพักษ์และกลุ่มรวมใจพักรักเจ้าคุณพระสินีนาฏมาณโอกาสนี้ เจ้าคุณพระนะคะท่านได้นำเอา ผ้าฝ้ายทอมือนะคะได้ประยุกต์ สวมใส่ตัดชุดกับผ้าไหมพื้นเรียบได้อย่างเข้ากันเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าผ้าฝ้ายทอมือของที่ เขาเต่านี้นะคะจะดูแล้วเหมือนผ้าไหมนะคะ เหมือนจริงๆค่ะทั้งสีทั้งลวดลาย มองแยกไม่ออกเลยนะคะและก็นำมาประกอบกับผ้าปักนะคะลายดอกเกตอีกด้วยนะคะแสดงถึง ความ อ่อนช้อยงดงามนะคะและฝีมือการปักของชาวบ้านนะคะส่งเสริมซึ่งผ้าไหมชุดที่เจ้าคุณพระได้สวมใส่นี้นะคะเป็นการรวมศิลปวัฒนธรรมหลายส่วนเข้าด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมพื้นเรียบผ้าฝ้ายทอมือของชาว เขาเต่านะคะและ การปักผ้าเข้าด้วยกันนะคะชุดนี้จึงมีคุณค่ามากกว่าการเป็น ชุดที่จะใส่ เท่านั้นนะคะแต่ยังได้รวมเอาศิลปวัฒนธรรม ของประเทศไทยของชาวไทยของชาวบ้านมารวมกันไว้ในชุดนี้เพราะฉะนั้นชุดนี้จึงทรงคุณค่าคงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทยได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ขอชื่นชมท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนะคะในการนำผ้าทอของเขาเต่ามาประยุกต์กับผ้าไหมและผ้าลายปักลายดอกไม้สวมเป็นชุดได้อย่างงดงามน่าประทับใจยิ่งนัก เรารักเจ้าคุณพระสินีนาฏ